สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าแม็กจะมาอวดห้องทำงาน <laughs> ค่ะ ไปจ้าเบิ่งห้องทำงานค่ะ นี่คือห้องทำงานของย่าแม็กนะคะ จ้า ตอนนี้กำลังออกอากาศอยู่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่า เป็นเทปนะคะเป็นเทปรายการนะคะ คอมพิวเตอร์ตัวนี้ไม่ได้ใช้ปิดเอาไว้นะคะ ย่าแม็กจะมาอวดนี่ค่ะย่าแม็กจะมาอวดช่อดอกไม้ช่อนี้ นี่คือที่ตั้ง <laughs> ที่ตั้งช่อดอกไม้ของย่าแม็กนะคะ เก้าอี้ตัวนี้เหมือนซื้อมารองรับเลยค่ะ <laughs> ก็ยังซื้อมารองรับไว้นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ย่าแม็กก็มีความรู้สึก มีความสุขมากๆนะคะ เหมือนกับมีสิ่งที่ วิเศษนะคะเข้ามาอยู่ในห้องย่าแม็กเลยนะเนี่ย <laughs> ขออวดอีกรอบนะคะ ขออวดอีกรอบจ้ะ ค่ะกับช่อดอกไม้นะคะที่ลูกสาวส่งมาให้เมื่อวานนะคะลูกสาว ชื่อสมฤทัยนะคะ ที่อยู่ทั้งประเทศดูไบนะคะ ลูกสาวชื่อสมฤทัยนะคะขอสงวนนามสกุลนะคะ ค่ะก็แม่ชื่อสมจิตเฟื่องสกุล <laughs> แม่บอกนามสกุลใดนะคะ ค่ะแต่ของลูกสาวย่าขออนุญาตสงวนไว้ก่อนนะคะ กับช่อดอกไม้ช่อนี้นะคะถือว่าเป็น รางวัลนะคะชีวิตให้กับย่าแม็กนะคะหลังจากที่ ย่าแม็กก็เจออะไรที่ ไม่ดีนะคะปัญหา ตั้งแต่ เริ่มนะคะฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายนะคะหลายเรื่องนะคะแต่มีมือมือว่านเนาะค่ะที่ได้รับช่อดอกไม้ช่อนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ พิเศษนะคะให้กับย่าแม็กนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าการที่เฮาสิได้รับนะคะ ความรู้สึกดีๆแบบนี้นะคะหายากนะคะหายากมากนะคะย่าแม็กก็พูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าเป็น ครั้งแรกนะคะในชีวิตนะคะที่ได้รับนะคะของสิ่งนี้ถือว่า ล้ำค่านะคะย่าแม็กก็จะ แอบมาหอมนะคะก่อนที่จะจัดรายการย่าแม็กงานเขามาย่าแม็กก็จะไปกลมหอมก่อนนะคะเราค่อยมานั่งโต๊ะทำงานนะคะจัดรายการสดนะคะช่วงเวลา สองทุ่มสิบห้าถึงสามทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็จะปล่อยเพลงจนถึงสี่ทุ่มถึงจะปิดรายการนะคะแล้วก็ได้เติมพลังกับช่อดอกไม้ช่อนี้ของคนสวยนะคะที่ส่งมาให้นะคะ ค่ะในช่วงการจัดรายการนะคะยายแม็กก็จะจัดช่วงรายการสดนะคะสองทุ่มสิบห้านะคะถึงสามทุ่มครึ่งนะคะวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะส่วน วันอาทิตย์นะคะก็เป็นดีเจเอ็มวิทยาลูกชายของยาแม็กละค่ะที่เขามาจัดนะคะแต่ก่อนนี่ก็จะให้จัดนะคะช่วง เสาร์อาทิตย์นะคะพอดี ลูกชายกับมีงานหลายอย่างนะคะยาแม็กก็เลยให้จัดเฉพาะนะคะวันอาทิตย์นะคะส่วนวันเสาร์ต่อไปนี้น่าจะยกยอดให้กับดีเจสาววันใสนะคะ ดีเจสาววันใสชื่อจริงชื่อวาสนานะคะยายแม็กก็ถือว่ายายแม็กโชคดีที่มีวาสนา <laughs> มาอยู่ใกล้ๆนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะในชื่อนะคะที่เป็นมงคลนะคะพี่น้องคะลูกสาวสมฤทัย คุณแม่สมจิตนะคะแล้วก็มีดีเจสาววันใสวาสนาถือว่าเป็นวาสนาของยายแม็กแล้วก็ สาววันใสแล้วก็ลูกสาวเนาะที่ได้มาร่วมกัน <laughs> มาร่วมกันนะคะกับ คลิปนี้นะคะขออวดหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะย่าอยากอวดมากๆเลยเนาะนะคะ ค่ะกับชุดนี้เขียวนะเหมือนเหมือนไหมเหมือนนางตานี <laughs> อย่าไปยืนใกล้ต้นกล้วยเด้นะคะถ้าไปยืนใกล้ต้นกล้วยนี่เขาจะแบบเฮ้ยนางตานีเถ่ามาแต่ทางใดเนี่ย <laughs> ค่ะอ่ะขออนุญาตว่างนะคะ ค่ะกับช่อดอกไม้ที่สวยนะคะยังไม่จะเอาไว้แบบนี้ตลอดไปนะคะจะให้สวยอยู่อย่างนี้ ในห้องทำงานของยายแม็กตลอดไปนะคะจะไม่แกะไม่อะไรทั้งนั้นนะคะจะเก็บไว้ดู สวยๆนะคะเหมือนกับลูกสาวคนสวยนะคะก็ได้โทร วิดีโอคอลนะคะคุยกับยายแม็กนะคะเมื่อวานนะคะ สวย <laughs> ลูกสาวสวย ค่ะ ค่ะก็ รู้สึกดีนะคะขอขอบคุณนะคะว่าจะเป็นนะคะ ลูกสาวเนาะนะคะไม่ขอบใจนะขอบคุณ <laughs> ค่ะก็ปลื้มนะคะแล้วก็คุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะเป็นช่องของย่าแม็กเองนะคะพี่น้องขานะคะก็เป็นการถ่ายทอดชีวิตนะคะชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละวันนะคะว่าจะเป็น ครอบครัวของยาแหม่งนะคะแล้วก็ดีเจสาววันใสด้วยนะคะแต่ละวันทำอะไรบ้างนะคะกับชีวิตของคนบ้านๆนะคะถ่ายทอดออกไปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะพี่น้องแดนใกล้แดนไกลนะคะทั้งประเทศไทยของเฮานะคะพี่น้องในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอในจังหวัดนะคะแล้วก็ต่างจังหวัดแล้วก็พี่น้องทั่วโลกนะคะที่รับชมนะคะคลิปของย่าแหม่งนะคะอยู่ใน ช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะย่าแหม่งฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe นะคะให้กับย่าแหม่งด้วยนะคะแล้วอย่าลืมค่ะกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะในทุกคลิปนะคะที่ย่าแหม่งถ่ายทอดให้ดูนะคะวันนี้ย่าแหม่งมาอวดแค่นี้ค่ะย่าแหม่งไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะนะคะมีค่าต่อใจนะคะกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะโชคดีร่ำรวยสุขสุขคนค่ะย่าแหม่งไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ